กลัฟปลื้มรายได้บัวผันฟันยับทะยานสู่ ห้าสิบ ล้านแล้ว พระเอกขวัญใจสายวายหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิที่ประเดิมงานภาพยนตร์เรื่องแรกในบัวผันฟันยับ ประกบคู่กับนางเอกซุปเปอร์สตาร์แอนทองประสม รวมด้วยชาวแก๊งสายฮาทั้งฮาย อาภาพร จ๊ะ นงผณี ก็อตจิ ทัชกร และอื่นๆ ที่ยกขบวนมาร่วมกันสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนภาพยนตร์ ซึ่งหลังจากดูจบแฟนหนังต่างการันตีเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งสนุกทั้งฮาตอนนี้ทำรายได้ทะยานสู่ ห้าสิบ ล้านบาทแล้ว ซึ่งหนุ่มกลัฟได้ออกมาเปิดใจว่าดีใจสุดๆ ขอบคุณแฟนหนังและแฟนคลับทุกคนที่ให้การตอบรับกับหนังเรื่องนี้กันดีมากๆ ส่วนเรื่องรายได้ก็ได้คุยกับพี่แอนตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้คาดหวังแค่อยากให้คนดูมารับความสุขกลับไปกับฉากเลิฟซีนกับพี่แอน โดยบอกว่าเป็นฉากเดียวกับที่หลายคนถามว่ามีกี่เลเวล ซึ่งเป็นฉากเลิฟซีนน่ารักน่ารัก ตอนถ่ายก็ไม่มีเขินใส่เต็มตามที่ผู้กำกับบอกเลย